เอ๊
เสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดชลบุรี FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์นะคะ ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอแนะนำนะคะเมกะเฮิรตซ์นะคะสถานีเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม 5 จนถึงเที่ยงคืนนะคะ ในอัตรากำลังของเจ้าหน้าที่เพียง 10 ตำแหน่งนะคะแล้ว ออกอากาศเป็นประจำทุกวันเรื่องส่งนะคะ นี่ค่ะ ไปก็จะเป็นตัวอย่างของรายการที่ออกที่ความอันนี้ก็เราออกอากาศทางวิทยุด้วย แล้วก็เราจะฟีดออกทาง Facebook Fanpage สวทชลบุรีสังกัดกรมประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารในพื้นที่ของจังหวัดชลบุรีนำมาเสนอให้กับพี่น้องชาวจังหวัดชลบุรีได้รับทราบตอนเช้านะคะ
ที่กับผมทีคลื่นแก้ววิบูลย์ครับ และวันนี้ผู้ถือกล้องพนักงานควบคุมเสียงเป็นพี่ณรงค์ศักดิ์หานเดหรือว่าพี่นูนนะครับ ก็จากกรมประชาสัมพันธ์ครับเอาละครับ ตอนนี้เราไปรู้เรื่องราวข่าวสารในพื้นที่กันหน่อยดีกว่าสำหรับพื้นที่พัทยาสัตหีบนะครับ แน่นอนเจ้าเก่าคนเดิมคนนี้ครับ
ตอนนี้เป็น open chat อยู่ แต่ open chat นี่ก็
มือถือไง
สื่อ ตามกระแสตามที่พูด สื่อเก่าเราก็ใช้วิธีเมื่อปีที่แล้วเราก็ใช้การ ร่วมกับสำนักงานจังหวัดร่วมคือกำนันผู้ใหญ่บ้านในที่ผู้ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วเราก็ลงไปที่นู่น ก็ยังมีคนฟังอยู่จำนวนหนึ่ง แล้วก็รับกระบวนการแล้วก็เป็นแรงงานที่มาจาก กลุ่มจังหวัด ของภาคตะวันออกที่ร่วมผลิตรายการ ตอนนี รับจาก ออกสงกรานต์ เพราะว่าออกสารแล้วเดี๋ยววิทยุก็มีเฟซบุ๊กไลฟ์
ลองคุยดิฮะอ่านข่าว
วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมเมืองชลบุรี
ตอนนี้เราอยู่ที่สปทชลบุรีนะคะ
อืม
ใช่ช่วงนี้สภาพอากาศฝนตกนิดหน่อยนะคะ
บรรยากาศริม
ถ้าใครจะมาก็ติดร่มมาด้วยนะ
อืม อืมชายหาดชายหาด
ฝนตก
อ่าชายหาดมีอะไรมั่ง
ปลาย ชายหาดมีทะเลค่ะ
แบบนี้ อ๋อโอเค
มีหอยด้วยนะคะ
เออโอเคนะคะ
มีเรือดำน้ำค่ะ
โอเคค่ะ
ช่วงนี้เราฝนตก โดยเฉพาะตอนที่เราไม่ได้เดินเที่ยว
โอเคครับครับ อ่านข่าว
วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวชมเมืองชลบุรี
ตอนนี้เราอยู่ที่สปทชลบุรีนะคะ
อืม
ใช่ช่วงนี้สภาพอากาศฝนตกนิดหน่อยนะคะ
บรรยากาศริม
ถ้าใครจะมาก็ติดร่มมาด้วยนะ
อืม อืมชายหาดชายหาด
ฝนตกปลาย
อ่าชายหาดมีอะไรมั่งแบบนี้
ชายหาดมีทะเลค่ะ
อ๋อโอเค
มีหอยด้วยนะคะ
เออโอเคนะคะ
มีเรือดำน้ำค่ะ
โอเคค่ะ
สบายไหม
นอนหลับสบายมากเลยค่ะ
ช่วงนี้เราฝนตก โดยเฉพาะตอนที่เราไม่ได้เดินเที่ยว
โอเคครับครับ